ของเล่นใหม่ครับ จอ ultrasmart ดู boost เทอร์โบได้ ดูแรงดัน common rail ได้ ดูรอบเครื่องยนต์ได้ ดูเปอร์เซ็นต์คันเร่งได้ โคตรเฟี้ยว เป็นจอสัมผัสด้วยนะ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เฟี้ยวมากอะกราฟิกก็เฟี้ยวมาก บอกก่อนสำหรับใครที่ซื้อ ultrasmart กับผมนะครับ ตัวนี้นะ ผมแถมให้เลยมูลค่า สามร้อยห้าสิบ ขาตั้งครับ ติดกาวสองหน้า ตั้งบนคอนโซลได้เลยเป็นขาของ DAC นะครับ เหมือนมือถืออะครับ เอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปมันก็ล็อกเลยนะ มันมีขอบล็อก ติดตั้งได้ทั้งติดกระจกแบบนี้ แล้วก็ได้ทั้งคอนโซลแบบนี้ เดี๋ยวมาติดตั้งแล้วก็ดูลูกเล่นกันนะครับว่าเป็นยังไง บอกก่อนนะครับว่าตัว ultrasmart เนี่ยใช้ได้กับตัวกล่อง ultraboost เท่านั้นนะครับ มาดูที่หน้าจอหน้าแรกกันเลยนะครับ ขวามือบนคือ boost เทอร์โบ ซ้ายมือบนคือแรงดัน common rail นะครับ เอฟ อาร์ พี ซ้ายมือล่างอันนี้นะครับก็คือเปอร์เซ็นต์คันเร่งนะครับ อันนี้คือรอบเครื่องยนต์ อันนี้มันเป็นการโชว์ค่าพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับผมหน้าถัดมาครับ อันนี้คือ boost เทอร์โบดูคู่กันกับแรงดัน common rail นะครับ มันจะได้ motion ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้คือการลิงก์กับ mobile application ของมือถือ เพราะว่าเจ้าตัว ultraboost เนี่ยมันมีแอปพลิเคชันมือถือด้วยนะครับ